Nissan Almera 2026 คือหนึ่งในรถซีดานที่หลายคนเฝ้าจับตามองอย่างมาก เพราะเป็นการพัฒนาโฉมใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์ ความสะดวกสบายเทคโนโลยีและความคุ้มค่าราคาที่เหมาะสมกับผู้บริโภคในประเทศไทย โดย Almera ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมของ Nissan มาอย่างต่อเนื่องด้วยชื่อเสียงด้านความประหยัดน้ำมันและการออกแบบที่กระทัดรัด เหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นหลัก และในรุ่นปี 2026 นี้ Nissan ได้ยกระดับตัวรถให้ล้ำสมัยและหรูหรายิ่งขึ้นกว่าเดิม รูปลักษณ์ภายนอกของ Nissan Almera 2026 มีการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเส้นสายตัวถังมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น สอดคล้องกับแนวทางการออกแบบของ Nissan รุ่นใหม่ๆ กระจังหน้า V-Motion ขนาดใหญ่ถูกดีไซน์ให้ดูดุดันและพรีเมียมมากกว่าเดิม เสริมด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวคมที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและล้ำสมัย ไฟ Daytime Running Light ช่วยเพิ่มเอกลักษณ์และความปลอดภัยในการขับขี่ ล้ออัลลอยขนาดใหม่ที่มีดีไซน์สปอร์ต ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ Almera 2026 ดูโดดเด่นและหรูหราขึ้นอย่างชัดเจน ด้านท้ายของรถก็ดูแตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่เน้นความโฉบเฉี่ยวและโมเดิร์น ฝากระโปรงท้ายถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ลงตัว ทำให้ภาพรวมของรถมีความสมดุลระหว่างความสปอร์ตและความหรูหรา กันชนท้ายปรับปรุงใหม่เพื่อความสวยงามและยังคงประโยชน์ใช้สอยได้ครบถ้วน ภายในห้องโดยสาร Nissan Almera 2026 ยกระดับความหรูหราและความสะดวกสบายมากขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น และใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ให้ความรู้สึกนุ่มและทนทาน ภายในตกแต่งด้วยโทนสีเข้มตัดกับเส้นสายโครเมียมที่ให้บรรยากาศพรีเมียม แผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ระบบ Infotainment ใช้งานง่ายและลื่นไหล อีกทั้งยังมาพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่ช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลที่ครบถ้วนทั้งมาตรวัดความเร็ว ระยะทางการประหยัดน้ำมันและระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันออกแบบใหม่ที่จับถนัดมือและตอบสนองได้ดี ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกลและมีความสะดวกสบายมากขึ้น ห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ครบทั้ง 5 ที่นั่งโดยเฉพาะพื้นที่ด้านหลังที่กว้างเพียงพอสำหรับการใช้งานจริง เหมาะกับทั้งการใช้งานส่วนตัวและครอบครัว ในด้านสมรรถนะ Nissan Almera 2026 ยังคงจุดเด่นในเรื่องความประหยัดน้ำมัน แต่มีการพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ให้มีสมรรถนะที่ดีขึ้น เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบที่ปรับปรุงใหม่ช่วยเพิ่มแรงบิดในรอบต่ำ ทำให้ขับในเมืองได้คล่องตัวขึ้น อีกทั้งยังมีอัตราการสิ้นเปลืองที่ดีเยี่ยม รองรับมาตรฐานการปล่อยมลพิษใหม่ล่าสุด ทำให้เป็นรถที่ทั้งประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบเกียร์อิเล็กทรอนิกส์ CVT ปรับจูนใหม่เพื่อให้การเร่งและการเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและตอบสนองได้ดีกว่าเดิม ด้านความปลอดภัย Nissan Almera 2026 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในการใช้งานมากขึ้น ฟีเจอร์เหล่านี้ทำให้ Almera 2026 กลายเป็นรถซีดานที่ตอบโจทย์ทั้งความปลอดภัยและความสะดวกสบาย สำหรับราคาเปิดตัว Nissan Almera 2026 ในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 600,000 ถึง 750,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ถือเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับสิ่งที่รถคันนี้มอบให้ ทั้งดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีทันสมัยสมรรถนะที่ดีขึ้นและระบบความปลอดภัยที่ครบครัน Nissan Almera 2026 จึงไม่ใช่แค่การปรับโฉมธรรมดาแต่เป็นการยกระดับรถซีดานขนาดเล็กให้หรูหราและล้ำสมัยยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ที่ครบเครื่องทางด้านความคุ้มค่า ความประหยัดความปลอดภัยและดีไซน์ที่สวยงามทันสมัย